สวัสดีครับ นี่ผมโปร วาย พี จะมารีวิวโป๊กเกอร์เนื้อหาสาระดีๆ เรื่อง hand มีปัญหาก็มาปรึกษาผมได้ โป๊กเกอร์นั้นมันไม่ยากแต่ก็ไม่ใช่เรื่องง่าย ไม่อยากแจกข้างนอกก็ให้เข้ามาศึกษา อย่ามัวเสียเวลามาเริ่มกันเลยดีกว่า ผมผิดตรงไหน by วาย พี Poker สวัสดีครับ พบกับผม วาย พี Poker วันนี้เราจะพูดถึงเรื่อง C bet มาชมกันเลยดีกว่า
โอ้ยพี่นี่ก็ไม่ติดแล้วอ่ะพี่มันไม่ติดอะไรเลยอ่ะทำยังไงดีอะคะแบบเนี้ย
อ๋อ แบบเนี้ยเราต้อง C bet
C bet C bet ยังไงคะเพราะไพ่หนูไม่ติดอะไรเลยนะ
เวลาเรามีไพ่ดีเนี่ยเราก็อยากเล่น แล้วเวลาเรามีไพ่ไม่ดีเนี่ยเราก็ต้องหลอกคู่ต่อสู้ จุดประสงค์ของ C bet เนี่ยมีอยู่สองข้อ คือเพื่อหลอกคู่ต่อสู้ แล้วก็เพื่อเพิ่มมูลค่าของกองกลางนะครับ
อ๋อมูลค่าแต่คือแบบเราก็ไม่ได้ติดอะไรสักหน่อยไม่ติดอะไรสักอย่างเลยอ่ะแบบ
อ๋อ แบบนี้ถึงแม้เราไม่ติดนะ แต่ว่าคู่ต่อสู้ก็บางทีก็อาจจะไม่ติดเหมือนกัน ไพ่เราก็อาจจะดีกว่า ก็เป็นการเบทมูลค่าได้เหมือนกัน
อืมอย่างนี้แสดงว่าก็ต้องแบบ C bet บ่อยๆใช่ไหมอ่ะ
มันก็ต้องดูเป็นกรณีไปนะครับ เพราะว่าถ้าบอร์ดเราเสี่ยงเนี่ย มันก็จะ C bet ได้ยาก เพราะว่าไพ่คู่ต่อสู้เนี่ยมันก็จะเข้ากว่าเรา แต่ว่าถ้าเป็นบอร์ดที่ปกติที่มันเป็น dry flop เนี่ยก็เราก็จะ C bet ได้ง่ายครับ
อ๋อแบบนี้นี่เองไว้เดี๋ยวจะแบบ C bet บ่อยๆนะคะ
โอเค จบไปแล้วนะครับสำหรับวิดีโอโป๊กเกอร์ไง เนื้อหาผิดถูกพูดผิดพูดถูกก็คงต้องขออภัย วิดีโอนี้ผมก็ทำด้วยความตั้งใจ ฝากกดไลค์และ subscribe ผมผิดตรงไหน ถ้าอยากให้ผมมีกำลังใจเล่นขับเซ็กซี่ฟิตก็แค่ add ไลน์เย่เย่โย